สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician นะคะ ส่วนเขาเป็นสามถ้วยขึ้นมากับหัวนะ วันนี้คุณกรกฎอารมณ์ดีนะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามา มีเรื่องปาฏิหาริย์อะไรเข้ามา คุณน่าจะได้สิ่งที่คุณถูกใจอะค่ะ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งอะอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องความรักนะคะ แต่ว่าแฟนเนี่ยได้สามถ้วยกับหัว ใครแต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันนานแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่แฟนหงุดหงิดไม่ไม่ถูกใจนะคะ พลังงาน contrast กัน เมย์มองว่าไม่ใช่เรื่องความรักโดยตรง แต่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละท่านมากกว่า คือคุณกรกฎอารมณ์ดี แต่ว่าแฟนเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่เขาต้องหงุดหงิดนะคะ ดังนั้นก็อยากให้เข้าใจกันเนาะ ความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคะ มีไพ่ very soon แล้วก็ success นะคะ อันนี้ก็อยากจะบอกว่าอะไรที่คุณตั้งเป้าหมายกันเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเรื่องทั่วๆไปเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็จะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้นะคะ ถ้าคุณแฟนหงุดหงิดมากช่วงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าเดี๋ยวก็จะคลายความหงุดหงิดได้นะคะ ได้ความสำเร็จเข้ามาแทนที่นะ